สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ดหางประทัดแก้บนท้าวเวสสุวรรณที่วัดเนินสุข ที่วัดเนินสุขตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลงจังหวัดระยอง มีนางปราณีอายุ 55 ปี เจ้าของสวนยางพารา จ้างนางรำมารำถวาย แก้บนหลังถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ติดต่อกัน ตั้งแต่ต้นปี 67 ล่าสุดก็ถูกรางวัลที่ 2 อีกค่ะ โดยนางปราณีบอกว่าเป็นคนที่ชอบทำบุญและได้มาไหว้พระตามวัดในพื้นที่ ซึ่งก็ได้มาขอโชคท้าวเวสสุวรรณที่วัดเนินสุข ถูกรางวัลได้เงินนับล้าน ซึ่งงวดที่ผ่านมาตนเองก็ถูกรางวัลที่ 2 อีก จึงมาแก้บนพร้อมกับมอบเงินจำนวน 10,000 บาท เพื่อทำบุญบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ซึ่งก็ได้มีการจุดประทัดแก้บนจำนวน 1,000 นัด ปรากฏว่าได้เลข 803 42 164 97 803 42 164 และ 97 ค่ะ อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ